ทักทายพี่น้องในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ โอ้ เอาไปขับแท็กซี่ของเรามา
งาน คนเลยตก
เดี๋ยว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 
วันที่ว่าอะไร
อืม โอ้ Happy birthday
ครับ
<laughs> อีกเดือนหนึ่ง
ฉลองฉลอง
ฉลองยัง
เราเกิด
โอ้ โอ้โอ้ยอย่าว่าเถอะ
นี่เด็กตรงตัง
ฉลองวันเกิด
แมน
เกิดยังอ่ะ
เกิดที่ดีแหละ
เกิด เกิดอีหลีโอ้โอ้ยมื้อนี้ตัวนี้
มื่อนี้มื่อนี้
Happy birthday เพิ่น
ครับผม
เสี่ยวอีกคนสายจวด
มาพี่ดอกมา
บ่มีแนวให้กิน
นี่แหละของแท้
แนวแนวฉลองวันเกิด โอ้ยเลี้ยงง่าย
นี่แหละของแท้
อืม เอาเกิดเดือนนี้ติ
และนี่แหละกันยา
อืม วันที่แปดน่ะ
แมน วันที่แปดกันยา
วันนี้เมื่อเช้าเห็น อยู่ในเฟซ เอาคือว่าน้องชายก็เกิดมื้อเดียวกัน
แมนเกิดวันที่เกิดวันที่แปด
เอาเทียนน่ะ
แมน แต่ว่าคนละปี
โอ้ไอ้กับน้องเกิดพร้อมกัน
เกิดพร้อมกัน
โอ้คือแปลก
พอแล้ว
เอาคือเฮ็ดเป็นกับพ่อไหม ฮะ
โอ้ผู้ใหญ่เราฝีมือเนี่ย
บ่เฮ็ดให้ลูกเกิดมามื้อเดียวกันนี่
แต่คนละปี
เฮ้ย
ที่ไหน
มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเป็นเรื่องความตั้งใจบ่
มัน ก็รู้กับเล่าก็เลยบ่ได้ถามอีกเชียเลย
<laughs> โอ้
มันจังหวะพอดีหรือจังใดเนี่ย
แปลกนะไอ้กับน้องเกิดมื้อเดียวกัน
ก็
แต่ว่าคนละปี
ติดกันเนี่ย ห่างกันสามปีเด้แต่คนติดกับคนติดกันเลยเด้
อืม
งงวะ
เอามีจักคน
แปด
แปดคน
เชื่อวะ ชายสี่หญิงสี่
ชายสี่หญิงสี่
แมน
เอาพ่อเจ้าเนี่ยมีลูกแปดคน
แปดคน เอาคนคนใหญ่ผู้ชาย คนสองผู้หญิงคนสามผู้ชายคนสี่ผู้หญิง
เออ
คนคนห้าผู้ชาย
เอา
แต่คนหกเดี๋ยวมันเป็นผู้ชายแล้วนี่เนี่ย น้องชายนี่แหละ
โอ
แล้ว แล้วคนคนเจ็ดผู้หญิงคนแปดก็ผู้หญิงตันตันกันกันเลย
้ อืม
นอกนั้นสลับสลับกันเนี่ย
เออ
สามปีสามปีสามปีหมดเลย
ห่างกันน่ะ
เนี่ย
โอ้ แสดงว่ามีการวางแผนเป็นอย่างดีตัวนี้
สามปี
<laughs> โอ้แสดงว่าพ่อเจ้านี่
เนี่ยนอนเนาะ
ต้องเป็นผู้ชายที่เติบหนึ่ง
พี่พี่บ้านของสมัยเด้
ผู้ใหญ่บ้านคือกันบ่ โอ้สายจวดบ่ล่ะ
เนี่ย จวดที่กัน
<laughs> โอ้ โอ้พ่อเจ้าก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน
แม่น
เอ้าพี่น้องฟังเอาเด้อหัวก็หัวก็ซอกันเด้นี่
สองสมัยพุ่นน่ะ <laughs> บ่เคยสอนอีกเด้อ
ปาดอยู่นำกันนี่หัวก็ซอกัน
โอ้พี่น้อง
ผู้ใหญ่บ้านสองสมัย
แม่น
แม่เป็นหยังแม่
ทำไมเป็นแม่ผู้ใหญ่
เอ้า โอ้ยแม่ก็เป็นแม่ผู้ใหญ่หรือเมียผู้ใหญ่แล้ววะติ
อืม อืมมันมีผู้ใหญ่
โอ้มีลูกแปดคน
แปดคน
ชายสี่
หญิงสี่
หญิงสี่
แม่น
เจ้าเป็นคนที่เท่าใด
คนที่ห้า
คนที่ห้า เอาขออนุญาตอ่านี่บ่ถามโลดเนาะจั่งใดก็ได้ถามโลด พ่ออายุจักปีแล้วอีพ่อเรา
ถ้าถ้าอยู่ตอนนี้บ่ ตอนแกเสีย มันเจ็ดสิบหก เสียเกือบสิบปีแล้ว
โอ
ถ้าอยู่
้
เดี๋ยว แปดสิบ ถ้าอยู่ก็เก้าสิบประมาณเก้าสิบกว่าพอตอนนี้แม่
ปานนั้นติ
แม่ยังอยู่นะ แม่แปดสิบห้า
แม่แปดสิบห้า
แม่น ตอน
พ่อเกิดคุณก่อนแม่อยู่แล้ว
เกิดก่อน หกปีหรือห้าปีนี่นะ
ปาดก็ประมาณเก้าสิบพู้นแหล้วพ่อเจ้า
เก้าสิบ
โอ้
อืม
ปานนั้นติ แต่ว่าคุณแม่นี่คืออายุแปดสิบห้าปีนะตอนนี้
แปดสิบห้า
เอ้า
เที่ยวหมาก
เคยพ้อกันผมเคยพ้อเลาไป เคยมาหาไป
บ่ บ่โอเค
เคยพ้อแต่แม่ไอ้ ที่หน้าคล้ายๆกันที่เออสร้างเนาะอันนี้เว้านะโอ้
อันนั้นก็ได้ สร้างสร้าง ใกล้ๆกัน
เออแต่ว่าแม่เสี่ยวนี่บ่เคยพ้อจักเที่ย
บ่เคยเลย เมื่อนั้นว่าสิแวะกับเวลาบ่มี
เดี๋ยวมีโอกาสไป
แม่น
เราต้องไปก่อน ป๊าดแปดสิบห้าปีมีลูกแปดคน
แปดคน
ผู้ชายสี่ผู้หญิงสี่เจ้าของเป็นคนที่ห้า เกิดมื้อเดียวกันกับน้องชาย เอาเทียน
แม่น แม่นวันวันที่แปด
วันที่แปด บ่บ่แม่นเขาเรียกว่าไม่ใช่เกิดเขาเรียกว่าเกิดวันเดียวกัน
เกิดวันเดียวกัน
แต่อ่ามื้อนี่คือมื้อหยังวันหยัง เอาใส่ภาษาว่า
วันศุกร์หรือวันหยังเนาะแต่ผมวันเสาร์
โอ
แต่เมือง้นอกมันวันหยังวันวันศุกร์หรือหยังนี่จำบ่ได้
โอ้ก็ถือว่า อ่าปีนี้มันมาบรรจบก็สิอ่าพรรษาแก่ขึ้นมาอีกปีหนึ่งแม่นบ่
แม่น
พรรษาแก่กล้าขึ้นมาอีกปีหนึ่ง อืม โอ้
ฉลองก๋วยเตี๋ยว
มากิน อ่าบ่มีแนวสู่กินมื้อนี้ก็เลยมาพามากินก๋วยเตี๋ยวครับ กินก๋วยเตี๋ยวฉลอง ฉลองรอบรอบเช้ากัน
แม่น
อ่า
รอบแรกยังว่ากัน
นะครับ Happy Birthday เสี่ยว มื้อแลงก็จังว่ากันว่าสิเอาแบบใด โอ้ยเนาะ มนุษย์เนาะ
เนี่ย
คือว่า เป็น เขาเรียกว่า เป็นคนบ่ยาก
เนี่ย
อืมเขาเรียกว่าคนบ่ยากอยู่นำกันมาสองสามปีสี่ห้าปีแล้วล่ะตั้งแต่ก่อนมาเฮ็ดวง
ง่าย ห้าปีแล้ว
อืมนะครับก็ถือว่ามื้อนี้ก็หวนมาบรรจบ ก็ให้พี่น้องที่เบิ่งในคลิปนี้นะครับ มื้อนี้เป็นมื้อ HBD พอวิทูลสายจวดเสี่ยวผู้ใหญ่บ้านสายจวดแล้วครับมื้อนี้นะ เดี๋ยวเรียบง่ายเดี๋ยวสิพาจักหน่อยก็สิพาไปทำบุญ ทำสังฆทาน ก็เขาเรียกว่าเป็นสิริมงคลเนาะ
แม่น
ให้กับวันเกิดเพิ่นล่ะครับ กิจกรรมยังมื้อแลงอ่ะเดี๋ยวสิ
จังว่ากัน
ว่ากันจังว่ากันพี่น้องครับ
เดี๋ยวติดตาม อันที่ ไลฟ์สดช่องใดก็จังว่ากัน
อืม
แต่แต่ช่องเจ้าของตายเสีย
<laughs> ตายเส้น มันเป็นยังตายช่องกันเลย
เข้ารหัสบ่ได้
เขาละหันบ่ได้ ก็สิได้เปิดช่องไหมเด้อ
เออ นี่แหละที่จะได้ฝากช่องใหม่อยู่
อืมฝากช่องพี่น้องไหม
แต่ช่องเก่าก็เอาไว้สำรองทำเฮ็ดได้
อืม อืม
พี่น้องก๋วยเตี๋ยวคนที่แซ่บบ่เนี่ย
นี่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำมื้อนี้มาเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำอ่าสี่แยก นี่โอ้แซ่บร้านนี้มากินหลายครั้งแล้วครับบ่ผิดหวัง
สี่แยกวัด
ลูกชิ้นอร่อยน้ำซุปแซ่บ
วัดแพง
นี่รสเด็ดเลย ถือว่า
สุดยอดสุดยอด
เอา <laughs> ฉลองก๋วยเตี๋ยว
เราก๋วยเตี๋ยวแน่
เอาจวดตัวเฮา
ว่า
นี่นี่
เนี่ย
ถือว่า ป้อนให้กันกะกำลังใจ
พี่น้องว่า
สู่ต่อไป
อืม
ตราบใดยังมีลมหายใจ
เนี่ย
เออ
เดี๋ยว
ทำงานตามกำลังตามหน้าที่
ต้มยำ
โอ้ย
พาพี่น้องมา
ยังว่าเบิ่งที่แรกก็ว่ามัน
ฉลองฉลอง
ไปขับแท็กซี่ของเขามาแล้วผมว่าท่านพี่น้อง คุณลุงคุณลุงว่าติ
อืม
เออขับแท็กซี่รับจ้างที่ไหนอยู่วางสิเนาะ
ครับแก๊บ
ขับแก๊บจังซี่
เอาเรื่อยๆ
<laughs> อืม พี่น้องเบิ่งเด้อ พยาบาลคนเอาเด้โอ้หมูต้มยำพิเศษ
ฝนมันตกน้ำ
ลูกชิ้นเฮ็ดเองอีกต่างหากแซ่บๆหมูแดง
กิน ได้หลายอยู่เนี่ย
นี่
พี่น้อง
โอ้อลังการเลย ช่วยเดียวนี่
อืมตัวเดียวอิ่มเลย
ผมบอกเลยนะไม่ผิดหวัง
เข้าเข้าเช้า
อืม
แล้วเที่ยง
เนี่ย
เข้าเช้าแล้ว
ก็แล้ว
แล้ว
แปรแรงหมดแล้ว
นั่นไปแรงกันยังว่ากัน
อืม นี่ก็ผ้า
ก็มี
แรงกับจังหาแนวสู้กินด้วยกินบางนี้มันแล้วกัน
นั่น
<laughs> เอาเทียละสเต็ปกัน
ฝนตกพี่น้องบรรยากาศดีดี
อืม บรรยากาศ หน้า นอนเว้น <laughs>
เฮ็ดงานมาได้แล้วฝนตก
อืมโอ้เวทีเอาจังไหนเนาะเวที
หลัง
บอกทีมงานเอาเปลี่ยนขึ้นอยู่มัน
หลังเล็กพอดีนะ
อืม อืมล่างเล็กอยู่
คนใดผ่านไปผ่านมาพี่น้องที่แยกบันแท่งครับเนี่ย
อืมสี่แยกนี่แหละเขาเรียกสี่แยกอ่า
ติดกับ
แยกสองศูนย์แปดยุค บ้านแพงเลยเขาเรียกว่าสี่แยกบ้านน้องโกได้ตะกี้ สี่แยกน้องโกอ่ามันเข้าไปอีก
นมโกงเขาไปพุ่นเนาะ
สี่แยกที่จะไปบ้านน้องโก
เพราะว่า <coughs> มันมีแยกเดียวเนาะ
แม่น หรืออีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าสี่แยกไทยสาย
ไอ้สาย
อ่าสมัยเก่าคนจะฮู้ว่าสี่แยกไทยสายคือร้านไทยสายนี่คือร้านบันอาหารบ้านแพงนี่ พ่อใหญ่สายเราเป็นเจ้าของร้านอาหาร เราเป็นไทยสายเราอยู่ไทยไทยโคราช
ที่มาที่มาที่ไป
สำเนียง แม่น เขาเจ้าเลยเอิ้นสี่แยกไทยสายเพราะว่าคนที่ เป็น บุคคลที่มีความสำคัญในหมู่บ้านเขาจะเขาจะให้เกียรติให้เสียชีวิตแล้ว
อืมเราเสียชีวิตแล้วบ่
ตั้งแต่สมัยเนื้อทุบมัมย่าง
อืมอืม
สมต้นบันแพงดังก็คือพ่อใหญ่ไทยสายน่ะ
ขึ้นชื่ออ๋อ
ขึ้นชื่อลือชาระดับประเทศเลยนะ
ตอนนี้ยังขึ้นชื่ออยู่เลยตอนนี้แซ่บอยู่พี่น้อง
เนี่ย
<coughs> เนี่ยมื้อนี้แต่มื้อนี้กินก๋วยเตี๋ยว
สมต้นอ่าเขาเรียกว่า เนื้อทุบอ่าบ้านแพง
อืม
แล้วก็สมต้นหม่ำบ้านแพงนั่นสินี่แหละต้นตำรับมาจากพ่อใหญ่ไทยสายเลย
อืม
นี่ร้านอาหารบ้านแพงหนึ่ง
มันมีที่มาที่ไปเนาะ
ตอนนี้เพิ่นปิดกิจการเอาไปเป็นบ้านแพงสองแล้วฟังตรงข้าม อืม
อ๋อ
ข้างๆร้านต้อยน่ะลาบก้อย
ขายดีอยู่นี่
พี่น้องแขกไปไทยมากอะ
สองร้าน มัน
เขาก็ได้ต้อนรับอยู่ประจำนี่แล้วก็มีหลายๆร้านอยู่ฝั่งนั้นอาหารแซ่บบ้านแพงก็คือส้มตำปลาเผา
หลายหลาย
อาหาร
ผ่านไปผ่านมาแมน
ซอยจุ <laughs> มีเบิด เนาะ
มาพี่น้องมา
เอา แซ่บๆน้ำกันพี่น้องถือว่าถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมในคลิปนี้มื้อนี้ถือว่า ฉลองรอบ สองเซียว <laughs> ฉลองวันเกิด เอา
วันเดิมวัน
ออเดอร์ออเดอร์ เอาขอบคุณพี่น้องที่มาชมบรรยากาศในคลิปนี้ สู่ผู้สุขคนครับพบกันในคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เนี่ย
เกือบพี่น้องเกือบ
ฉลองฉลอง
โอเคครับ